The subject yet more definitely swim now.
เราเคยมาแล้วนะคะ เคยเข้าไป ข้างในมาแล้ว ของเมืองขอนแก่นกำลังจะเดินไปเซ็นทรัลค่ะ นี่ นครขอนแก่น ศาลหลักเมือง เราเดินมาจากโรงแรมโคสานะคะ กำลังจะเดินตรงไปเนี่ยอีกประมาณสัก800 เมตรมั้ง ฝรั่งเดินเช็ดเหงื่อแล้ว ชวนขึ้นแท็กซี่นางไม่ขึ้นเอาให้เอารถมานางก็ไม่ยอมนางอยากเดิน แล้วก็เดินนะคะ ฝรั่งสนใจอีกแล้ว ยังไม่เสร็จนะคะ กำลังอยู่ในระหว่างดำเนินการ
Five bars there.
ถนนตัวอย่างว่าอย่างนั้นนะคะตรงนี้ ริมรางสเตชัน เนี่ยค่ะเมื่อสักครู่นี้เราเดินมาจากตรงโน้นเลยนะคะ ตรงตึกตั้งงานนั่นเลยค่ะ ริมรางสเตชัน ฝรั่งเนี่ยสนใจทุกอย่างเลยนะ สอรอจริงๆเลยอะ เป็นทางฟุตบาทที่มีของขาย เนี่ยค่ะถึงละเซ็นทรัลนะคะ นี่ ถึงแล้วค่ะเซ็นทรัลไม่ไกลนะคะทุกคน เซ็นทรัลขอนแก่นค่ะเรามาทำอะไร มาหายาทานค่ะทุกคน ที่นั้นเป็นไข้ มาเที่ยวแต่มีไข้จริงๆแล้วเป็นตั้งแต่ตอนอยู่โคราชแล้วค่ะ ต้นไม้สวย แต่ทีนี้นึกว่าหาย ก็ดันมาดื่มน้ำเย็นน้ำแข็งอะค่ะ โอ้โห เท่านั้นเอง เจ็บคอมาก และลืมเอายาแก้เจ็บคอมา แต่ฟาร์มาซีอยู่ใกล้ๆบ้านก็มีนะคะ แต่ว่า อยากมาซื้อที่เซ็นทรัลมากกว่า มันมีหลายอย่าง จะได้เดินตากแอร์เย็นๆ <laughs> เนี่ยค่ะ เรียกว่าประตูทางเข้าจังหวัดขอนแก่นเลยนะเนี่ย ขอนแก่น ค่ะทุกคน เดินมาจากโน่นเลย ใกล้ๆกับภูแมนนั่นนะคะ แป๊บเดียวเองนะคะ ไม่ถึง10 นาที ถึงแล้ว ไปแล้วนะคะ ยา ฝรั่งถือยาไปแล้ว อากาศดีมากวันนี้ไม่มีฝนนะคะ เนี่ยค่ะ เซ็นทรัล เราก็เดินกลับนะคะทุกคน แฟนก็จะหยุด massage นะคะ นวด หยุดนวด ส่วนพี่ธนัทน่าจะไปทานยาแล้วก็นอน ปล่อยให้แฟนนวดไป วันนี้ไม่นวดด้วยหรอก โอ้ อันนี้รู้แล้ว ซุ้มอันเนี้ย ลักษณะคล้ายๆกับตัว รูปร่างของสัตว์มีบันไดทางขึ้นด้วยเนี่ยค่ะทุกคน มีบันไดทางขึ้นด้วยนะคะ น่ารักดีค่ะ ฝรั่งเดินไปแล้ว ขามาเรามาฝั่งโน้นนะคะทุกคน ขากลับเราก็กลับฝั่งนี้ นครขอนแก่นนะคะ นู่นนะคะเมื่อสักครู่นี้เรามาจาก ตึกใกล้ๆกันเนี่ยค่ะ อันนั้นเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ฝรั่งไปโน่นแล้ว เคยทำคลิปเกี่ยวกับ ตรงนี้ไปแล้วนะคะ วันนี้ก็แค่เดินผ่าน สาธุ สาธุ ศาลหลักเมืองขอนแก่นค่ะทุกคน อยู่ทางเข้าเลยนะคะ ตัดสวยมาก เนี่ยค่ะ ฝรั่งเขาก็ชอบเดินมานะคะ ก็ถือว่าสะดวกอะค่ะ ไม่ไกลห้าง เดินดูธรรมชาติไปด้วย วันนี้ฟ้าสวยนะคะ ไม่มีฝนเลย Yep. We used to play and walk around there.
It's not really massage parlours.
Massage here, yeah. มหานครขอนแก่นนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ ประตูทางเข้าเลย เอาละค่ะ ทิ้งฝรั่งไว้ทางโน้นนะคะ ให้เขานวด พี่นัทก็เดินกลับค่ะ ถึงตึกเนี่ยค่ะ แก่นขอนนะคะ ที่เห็นไกลๆอ่ะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต แก่นขอนแก่น ถามว่าที่นี่สะอาดไหม ก็ระดับหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าเรื่องของอึสุนัขนะคะ ทุกที่แหละ ไม่ว่าจะเป็นอุดรขอนแก่น บุรีรัมย์ everywhere นะคะทุกคน โคราช โคราชยิ่งเยอะนะคะ ขี้หมา <laughs> ก็ไม่ได้ตำหนินะคะ พูดถึงนะ ถ้าไม่มีส่วนนี้นะ โอ้โห ปิ๊งเลย แต่ก็ต้องมีอะค่ะทุกคน เพราะว่าตราบใดที่มีหมาจรจัดตราบนั้นก็ต้องมีอึเขาอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีเจ้าของเนาะ ตึกโคสานะคะ ที่พี่ธนัทพักอยู่ ก็จอดรถไว้นะคะ ไม่ได้รถไป คือเราเดินกัน ถามว่าเหนื่อยไหม มันเท่ากับว่าได้รีแลกซ์อะค่ะทุกคน